สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง อร่อยทั่วไทย
ประเทศไทยเรานี่นะครับมีชื่อเสียงเรื่องกุ้งมากครับ อย่างเช่นต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งทะเลหรือกุ้งน้ำจืดอร่อยมากครับ ผมรู้จักร้านที่ขายเมนูอาหารเกี่ยวกับกุ้งอร่อยร้านหนึ่ง เป็นร้านเก่าแก่ครับ ชื่อร้านนี่ก็แปลก คนฟังก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ร้านนี้ชื่อว่า กุ้งอบภูเขาไฟครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ร้านกุ้งอบภูเขาไฟนะคะ เปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 ถ้านับถึงตอนนี้ก็ครบ 25 ปีเต็มย่างเข้าสู่ปีที่ 26 ค่ะ ร้านอาหารของเรานี่เริ่มต้นมาจากการที่เราเนี่ยเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง เราจึงอยากจะนำกุ้งที่เราเลี้ยงเองเนี่ยออกมาขาย เพราะว่ากุ้งเนี่ยต้องรับประทานเวลาที่สดจริงๆ เพราะฉะนั้นกุ้งอบภูเขาไฟก็เลยจะเป็นเมนูเด่นของร้านเราเป็นชื่อร้านด้วยนะคะ คือร้านกุ้งอบภูเขาไฟ อันนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากที่ว่าเราก็ต้องการที่จะให้ดูน่าตื่นเต้นหน่อยก็ทำเป็นรูปภูเขาไฟแล้วก็จุดไฟโชว์ด้วยนะคะ รับรองได้ว่ากุ้งที่มาทำกุ้งอบภูเขาไฟเนี่ยสดทุกตัวนะคะ นอกจากกุ้งอบภูเขาไฟแล้ว อันนี้เป็นเมนูกุ้งเหมือนกัน คือกุ้งคั่วพริกกระเทียม กุ้งคั่วพริกกระเทียมเนี่ยก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับกุ้งทอดกระเทียมนะคะ แต่ว่าเพิ่มรสชาติด้วยพริกขี้หนู ก็จะเป็นกุ้งสดเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากกุ้งแล้วเนี่ยเราจะขายอาหารที่ค่อนข้างจะเป็นสัตว์น้ำอย่างเช่นหอยนางรมสดเนี่ยค่ะจากสุราษฎร์ธานีนะคะ จะส่งตรงมาจากสุราษฎร์ธานี เป็นหอยนางรมตัวใหญ่ของสุราษฎร์นะคะค่ะอย่างจานนี้เรียกว่ายำสามทับนะคะ ก็มาจาก3ทับด้วยกันก็คือ1กุ้ง2หอยนางรม3ปลาหมึกนะคะ รับประทานกับเครื่องเคียงก็มีกระถินมีหอมเจียวอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ที่ทานกับหอยนางรมได้ ส่วนอันนี้นะคะเป็นอาหารแนะนำเป็นเมนูของร้านเราเลยเรียกว่าปลาช่อนบ้านไร่เป็นปลาช่อนเผานะคะเราเผาด้วยกาบมะพร้าวเหมือนที่สมัยก่อนเขาเผาปลากันนะคะก็จะหอมแล้วก็จะมีน้ำพริกนะคะให้ทาน2ชนิดกับผักสดผักต้มนะคะจะมีน้ำพริกสีเขียวๆเนี่ยค่ะอันนี้เรียกว่าน้ำพริกบ้านไร่แล้วก็น้ำพริกเผาเป็นสีแดงอันนี้ก็เป็นน้ำพริกที่ทำเองไม่มีสารกันบูดนะคะส่วนอาหารอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีปูทะเลหลนมีปลากระพงขาวซึ่งมาจากบางปะกงนะคะปลากระพงขาวนี่จะเป็นปลากระชังแล้วก็ มาเป็นเมนูต่างๆเช่นปลานึ่งซีอิ๊วปลานึ่งมะนาวอันนี้เป็นเมนูของร้านเราทั้งหมดเลยค่ะ เวลาที่มาที่ร้านกุ้งอบภูเขาไฟนะคะก็มาที่จังหวัดนครปฐมเลยจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีสะพานต่างระดับเนี่ยเข้าเมืองอะค่ะอย่าขึ้นสะพานนะคะลอดใต้สะพานเลยค่ะแล้วก็จากที่จุดที่ลอดใต้สะพานเนี่ยเราคู่ขนานซ้ายสุดจะผ่านมาอีก2ไฟแดงแล้วจะถึงกุ้งอบภูเขาไฟเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะก็ 034-255041 แล้วก็ 034-241109 ค่ะ
เราอยากจะให้ท่านผู้ฟัง ลองไปรับทานดูว่า ของ ร้านอาหารกุ้งอบภูเขาไฟนั้นเขาอร่อยอย่างไรครับ